ในเช้าวันพฤหัสบดีนะครับ ก็มากันแล้วสำหรับ costume legend นะครับของเจ้าชองมายอง ซึ่งร่างนี้น่าจะเป็นร่างของชาติที่แล้วนะครับ สมัยที่เป็นปรมาจารย์ดอกเหมยนะ ก็ในส่วนของ art นะครับค่อนข้างสวย แต่ว่าพอทำเป็นตัว จี บี แล้วมันก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่ แต่ก็แน่นอนนะครับผมสะสมตัวที่เป็น limited ทุกตัวนะครับ ก็ทั้งหมด สามแสนหนึ่งหมื่น ruby เหมือนเดิมนะ ในการการันตีนะครับตัวที่เป็น costume แล้วก็มี หนึ่ง ตัวให้ฟรีนะครับ ระหว่างทางก็จะมีโปรไฟล์มีตั๋วนะครับ แล้วก็สมุดหนึ่งเล่มเหมือนเดิม โอเคถ้างั้นก็ไปสุ่มกันเลยนะครับสำหรับการเหมาตู้นะ อันแรกฟรีนะครับ ได้โปรไฟล์ รอบที่สองหนึ่งหมื่น ได้ตั๋วนะครับ ได้ตั๋วสมุดนะครับ ข้ามไปตั๋วพันหนึ่ง แล้วก็กลับมาเกลือนะครับที่อันเดิมห้าร้อย ได้หนึ่งตัวนะครับ อันสุดท้ายนะ คิดว่าน่าจะได้ร้อยไหม ได้ costume ก่อนถ้าอย่างนี้ผมหยุดนะ เพราะว่าไอ้ตั๋วสุดท้ายหนึ่งร้อยเนี่ย ก็ไม่ค่อยคุ้มกับการเอา หกหมื่น เพชรไปแลกนะครับ ก็ถือว่ารอบนี้ไม่ต้องเหมาตู้นะครับ ก็เหลือ เจ็ดหมื่นสี่พัน เพชรเอาไปใช้งานต่อ costume ร่างนี้นะครับ ก็เนี่ยภายนอกจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็บวก status นะครับ บวกสิบเหมือนเดิมทั้งสามค่านะ แล้วก็ ถ้าเทียบกับร่างปกติก็ต่างที่ชุดสีขาวดวงตานะครับ ผมนิดหน่อยมั้ง ในส่วนของ art ก็เคลื่อนไหวได้นะครับ ส่วนรูปลักษณ์ภายนอกก็จะเป็นแบบเข้มๆแบบนี้นะครับ พี่ชองมายองของเรา ทีนี้เรามาดูเอฟเฟกต์ของท่าหลักกันก่อนนะครับร่างหลักร่างหลักก็จะฟาดไปเป็นคลื่นดอกเหมยแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดกรณีติดเชื้อก็จะเป็นคลื่นออกไปนะครับ เป็นจันเซี่ยวสีชมพู ส่วนร่างคอสเลเจนนะครับอ่า skill ก็มันเหมือนเดิมเนาะแสดงว่าเอฟเฟกต์ไม่ได้เปลี่ยนเป็นแค่ชุดภายนอกคลื่นก็เหมือนเดิมนะครับ โอเคก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนในส่วนของ skill นะครับ เปลี่ยนแค่รูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียวเลย ก็สำหรับใครที่สายสะสม limited แบบผมนะครับ ก็เก็บได้ สามแสนหนึ่งหมื่น แต่นั่นแหละถ้าเกิดไม่ได้มีพอก็แนะนำว่าเอาไปลงคายจะดีกว่านะครับ หรือว่าขาดหนึ่งตัวจะชอมายองขึ้นสักเจ็ดดาวอะไรเงี้ยก็จัดได้นะ ถัดมาก็จะเป็น rerun เจ้าเซี่ยงอวี่นะครับ ก็เจ้าตัวนี้ผมเคยรีวิวไว้นานมากแล้วว่ามันเป็นตัวลดหลบที่ damage สูงที่สุดในปัจจุบันนะครับ ก็จริงๆตั้งแต่รอบที่แล้วผมก็จัดหกดาวไปแล้วนะ ก็คือเก็บห้าดาวไปแล้วก็หลุดมาเรื่อยๆนะครับจนเป็นหกดาว ก็แล้วรอบนี้นะครับผมก็คงไม่ได้เพิ่มเก็บเพิ่มแล้วเพราะว่าหกดาวผมเนี่ยมันทำให้แม่นยำค่อนข้างเพียงพอนะครับสำหรับความสามารถที่เป็นลดหลบหลีกเลเวลห้าเท่ากันกับโซอีแต่ว่า damage นะครับแล้วก็ความเร็วโจมตีนะครับจะค่อนข้างสูงกว่า อีกทั้งมีเพิ่มอัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับเลเวลห้าถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ณปัจจุบันนะครับมีสองตัวที่อัตราโจมตีจุดอ่อนสูงเป็นพิเศษก็คือจะเป็นเจ้าเซี่ยงอี แล้วก็เจ้าแทโอนะครับ ก็สำหรับตู้ หนึ่งหมื่น โลเนี่ยที่มาในช่วงเวลานี้นะครับน่าจะค่อนข้างหนักใจนิดนึงเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเนี่ยไอ้ตู้ที่ชองมายองนะครับก็ยังอยู่นะครับ หนึ่งหมื่น โลยังไงก็ต้องล้างให้ได้แล้วก็ตู้ไข่นะครับคือมีแต่ตู้เด็ดๆอยู่พร้อมกันอย่างเงี้ยผมคิดว่าหลายๆคนก็คงไม่ได้จัดเจ้าเซี่ยงอีเท่าไหร่นอกจากสุลต่านที่ต้องการทั้งตัว damage แล้วก็ลดหลบที่ดีที่สุดในปัจจุบันเพียงแต่ว่าก็มีแนวโน้มนะครับที่จะถูกแทนที่ได้นะด้วยตัวสุดท้ายอย่างคาม่าที่เขาคาดการณ์กันว่าอาจจะเป็นตัวลดเกาะลดหลบหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับแต่ยังไงจัดตัวเนี้ยสัก หนึ่งถึงสาม ดาวนะครับก็หลังๆอ่ะ codex ไอตัว codex เพิ่มแม่นนะครับมันค่อนข้างจะเยอะจนล้นๆและจนไม่จำเป็นต้องใช้โซอีใช้แค่เซี่ยงหวี่นะครับ หนึ่งถึงสาม ดาวอ่ะก็แม่นเพียงพอและเพียงแต่ว่า คุณจะต้องใส่นะครับตัวเต่านะเป็นแม่นยำนะครับครบห้าเม็ดเลยถึงจะพอช่วยได้เนื่องจากมันเป็นตัวที่จำเป็นจะต้องตีให้โดนเป็นตัวแรกนะครับอย่างนั้นก็คือหวังให้ออกคีซึ่งคีอ่ะก็เพียงพอและทั้งจากราเชลแล้วก็การลดคีนะครับจากเจ้าคลายก็ไม่น่าจะจำเป็นต้องใส่เต่านะครับเป็นอัตราคีต่อไปนะครับจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดแม่นเริ่มล้นๆแล้วอ่ะผมว่าเอาไปใส่พวก damage critical เพื่อเพิ่ม damage ก็ดีซึ่งตอนนี้ผมตัวลูกเต่ายังน้อยก็เลยยังไม่อยากจะรีทิ้งนะครับสำหรับแม่นยำห้าเม็ด แล้วก็ใส่ประดับแม่นยำด้วยนะครับเพื่อความแม่นยำที่ดีขึ้น ส่วนเพิ่ม damage ได้นะครับด้วย damage critical เนี่ยของผมเจ้าเซี่ยงหวี่นะครับหกดาวเนี่ยก็แม่นปาเข้าไป หกหมื่นแปดพัน นี่ยังไม่ได้กดอาหารอะไรเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดกดก็อยู่ประมาณกับประมาณ เก้าหมื่น อ่ะเกือบเกือบแสนแล้วมั้งตอนนี้ ก็เพียงพอนะครับสำหรับการตีช็อตแรกให้บอสลดหลบได้แล้วก็ค่อนข้างต่อเนื่องเพราะว่าไม่มีการกางโล่แบบโซยีที่จะมาขัดจังหวะนะครับ ก็เป็นตัวที่ผมค่อนข้างเชียร์นะครับให้ทำอย่างน้อยหนึ่งดาว แต่ถ้าเกิดใครผ่านทั้งยอนฮีชองมายองมาจะถึงคายแล้วลูบี้บ่นก็ข้ามก่อนก็ได้นะครับ ก่อนจากกันไปก็จะขอทดสอบ damage เซี่ยงอีที่บอสมังกรขาวกันนิดนึงนะครับ นี่สิบสามล้านนะ อีกรอบหนึ่งนะ ประมาณยี่สิบกว่าล้านนะครับโดยเฉลี่ย ถ้าลองเทียบกับตัว damage ระดับสี่จักรพรรดินะครับอย่างเจ้าซุนหงอคงนะ ซุนหงอคงทำไปไปได้ยี่สิบสี่ล้านนะครับ ยี่สิบห้า ล้านใกล้เคียงกันมากนะครับสำหรับ damage ของเจ้าเซี่ยงอวี่กับตัวระดับสี่จักรพรรดิ แต่แน่นอนว่าน่าจะเทียบไม่ได้กับแทโอนะครับที่มันระดับสูงไปกว่าเดิมค่อนข้างมากแล้ว แทโอปาเข้าไปห้าสิบห้าล้านนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็คือคาย คายก็โอ้ยพุ่งไปเจ็ดสิบเก้าล้านเลย อ๋อแล้วก็มีตู้สัตว์เลี้ยงของเจ้าเคลเข้ามาด้วยนะครับก็เข้ามานะทั้งหมดสี่ตัวแล้วมั้งตามลำดับใช่ไหมก็เริ่มจาก เจ โอ นะครับ แล้วก็เข้ามาสลับเข้ามาเป็น U แล้วก็สลับไปยอนจีมาโยลังนะครับ แล้วก็มาที่เคลนะต่อไปก็น่าจะไปที่โทบี้นะครับแล้วก็จบด้วยคารัมกับซานาบิ ก็ถือว่าเป็นตู้สัตว์เลี้ยงที่ข้ามได้นะครับทุกตู้นั่นแหละเพราะว่าคุณกดลุ้นตั๋วเฟียวดีกว่าเพราะว่าตั๋วแดงเพชรแดงปัจจุบันเนี้ยแค่กดตู้ระดับอดีตสี่จักรพรรดินะครับทุกตัวเนี่ยก็ไม่ไหวแล้ว ทั้งหมดสำหรับ costume legend เจ้าชองมายอง rerun เซี่ยงอวี่ แล้วก็ตู้สัตว์เลี้ยงเคลนะครับก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ